น่ะห้าส่วนบนร่างกายผู้หญิงที่ยิ่งสะพรัง ยิ่งมีโอกาสออกนอกลู่นอกทางได้ง่าย ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพวิดีโอที่ท่านกำลังจะได้รับฟังนี้ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตแต่งงาน แต่เป็นความลับและมุมมืด ที่น้อยคนจะกล้าพอที่จะเผชิญหน้าเกี่ยวกับจิตวิทยาของผู้หญิงและเรื่องของการนอกใจ นี่ไม่ใช่คำคาดเดาที่เลื่อนลอย แต่เป็นความจริงที่อาจทำให้คุณต้องกลับมาคิดทบทวนเกี่ยวกับความรัก ความเชื่อใจ และแม้กระทั่งคู่ชีวิตที่อยู่เคียงข้างคุณ ผมเข้าใจดีว่าชีวิตแต่งงานไม่ได้หอมหวานเสมอไป และผู้หญิงก็ไม่ใช่คนที่เข้าใจง่ายเสมอไป เรื่องราวที่ผมจะแบ่งปันในวันนี้อาจทำให้คุณตกใจ อาจทำให้คุณนิ่งเงียบ แต่แน่นอนว่าจะทำให้คุณมองทุกสิ่งในมุมมองที่ต่างออกไป โปรดฟังเรื่องราวนี้ให้จบบันทึกไว้เพื่อไตร่ตรอง และหากคุณเห็นว่ามันมีคุณค่า โปรดส่งต่อให้กับคนที่คุณห่วงใย เพราะบางครั้งเพียงไม่กี่นาทีในวันนี้ก็อาจเพียงพอที่จะเปลี่ยน
ณแปลงชีวิตแต่งงานไปทั้งชีวิตวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่ฟังดูเหมือนจะเรียบง่ายแต่กลับซ่อนความหมายลึกซึ้งไว้หลายชั้น ห้าส่วนบนร่างกายผู้หญิงที่ยิ่งสะพรั่ง ยิ่งมีโอกาสออกนอกลู่นอกทางได้ง่าย การพูดถึงความสวยความงามก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอยู่แล้ว แต่การพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างความงามนั้นกับความเสี่ยงที่จะออกนอกลู่นอกทางในเรื่องความรักยิ่งเป็นการสัมผัสพื้นที่ต้องห้ามทางอารมณ์ได้ง่ายขึ้นไปอีก เพราะมีคนไม่น้อยที่คิดว่าเรื่องการนอกใจมาจากนิสัยหรือสถานการณ์เท่านั้น แต่ในความเป็นจริงรูปลักษณ์ภายนอกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งลักษณะที่โดดเด่นบนร่างกายก็สามารถกลายเป็นชนวนระเบิดได้เช่นกัน สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงสวยคือผู้หญิงที่พร้อมจะทรยศแต่มันสะท้อนความจริงที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก เมื่อมีข้อได้เปรียบทางร่างกายที่โดดเด่นผู้หญิงมักจะได้รับความสนใจคำชื่นชมและโอกาสในการสัมผัสกับอารมณ์ใหม่ๆมากขึ้นและการเกิดซ้ำของผลกระทบเหล่านี้อาจทำให้พวกเธอตกอยู่ในสภาวะทางจิตใจที่อันตรายได้หากชีวิตแต่งงานไม่ อบอุ่นเพียงพอนี่คือการเดินทางทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนซึ่งเริ่มต้นจากสายตาที่ไม่ได้ตั้งใจผ่านคำพูดที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยและจบลงที่การตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งชีวิต หนึ่ง หลักฐานทางวิทยาศาสตร์และสังคมเบื้องหลังความสะพรั่ง จากมุมมองทางชีววิทยาลักษณะที่อวบอิ่มบนร่างกายผู้หญิงเช่นหน้าอกสะโพกเอวที่คอดกิ่วริมฝีปากที่อิ่มเอิบหรือดวงตาที่เย้าวนมักเกี่ยวข้องกับสัญญาณของสุขภาพการเจริญพันธุ์และฮอร์โมนในธรรมชาติสัญญาณเหล่านี้ดึงดูดความสนใจจากเพศชายเพราะมันบ่งบอกถึงความสามารถในการให้กำเนิดและเลี้ยงดูบุตรได้ดี ในชีวิตสมัยใหม่ความอวบอิ่มไม่ได้เป็นเพียงสัญญาณทางชีววิทยาแต่ยังเป็นข้อได้เปรียบทางสังคมผู้หญิงที่มีลักษณะเหล่านี้มักจะได้รับความสนใจคำชมและสายตาจากผู้คนมากมายบางครั้ง ก็มาจากคนแปลกหน้าโดยสิ้นเชิงนี่คือดาบสองคมเพราะในขณะที่มันช่วยให้ผู้หญิงมีความมั่นใจมันก็เปิดประตูสู่สิ่งยั่วยวนที่คาดไม่ถึงได้เช่นกัน สอง วงจรทางจิตวิทยาของความสนใจ หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงที่มีรูปร่างอวบอิ่มถูกดึงดูดเข้าหาสิ่งยั่วยวนได้ง่ายคือวงจรทางจิตวิทยาของการได้รับความสนใจ รู้สึกว่าได้รับการยอมรับ แสวงหาความสนใจเพิ่มเติม เมื่อได้รับสายตาที่ชื่นชม พวกเธอจะรู้สึกว่าตัวเองได้รับการยอมรับ และมีเสน่ห์ความรู้สึกนี้สร้างความเบิกบานใจเล็กน้อยเหมือนกับโดพามีนที่หลั่งออกมาตามธรรมชาติ เมื่อเวลาผ่านไปพวกเธอจะแสวงหาความรู้สึกนั้นอีกครั้ง โดยไม่รู้ตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อพวกเธอไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่แบบเดียวกันจากครอบครัวผู้หญิงหลายคนเคยแบ่งปันว่าในตอนแรก พวกเธอแค่รู้สึกดีใจที่ได้รับคำชม แต่ต่อมารู้สึกเหมือนขาดอะไรไปหากวันไหนไปทำงาน หรือออกไปข้างนอกแล้วไม่มีใครสนใจนี่คือช่วงเวลาที่อันตรายเพราะจิตใจแบบนี้ทำให้พวกเธอเปิดใจให้คนอื่นได้ง่าย โดยเฉพาะผู้ชายที่รู้จักใช้คำพูดและการกระทำเพื่อกระตุ้นอารมณ์ สาม แต่ละส่วนของร่างกายและผลกระทบทางจิตวิทยา หน้าอก เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงและความสามารถในการเลี้ยงดูหน้าอกที่อวบอิ่มมักจะดึงดูดสายตาได้ในทันที เมื่อผู้หญิงตระหนักถึงจุดแข็งนี้ พวกเธออาจเลือกเสื้อผ้าที่เน้นรูปร่างมากขึ้น และจากนั้นก็จะได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นเพื่อนร่วมงานชายที่ช่างสังเกตลูกค้าที่ชมเชยอยู่เสมอ หรือแม้กระทั่งสายตาที่หยุดมองนานกว่าปกติก็เพียงพอที่จะกระตุ้นความรู้สึกพิเศษได้หากผู้หญิงคนนั้นกำลังอยู่ในช่วงชีวิตแต่งงานที่ขาดความใกล้ชิดทางกายนี่คือช่องว่างที่ง่ายต่อการถูกเติมเต็มโดยคนอื่น สะโพก ในหลายวัฒนธรรมรวมถึงวัฒนธรรมไทยสะโพกที่กลมกลึงมีความเชื่อมโยงกับเสน่ห์และพลังงานผู้หญิงที่เป็นเจ้าของข้อได้เปรียบนี้มักถูกมองว่ามีแรงดึงดูดโดยทะรมชาติในทุกย่างก้าวและท่วงท่าเมื่ออยู่นอกบ้านโดยเฉพาะในสถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านพวกเธอมักจะได้รับสายตาที่อยากรู้อยากเห็นหรือชื่นชมและหากพวกเธอตอบกลับด้วยรอยยิ้มหรือสายตาการปฏิสัมพันธ์ทางอารมณ์ก็จะเริ่มก่อตัวขึ้น เอวและสะโพกการผสมผสานระหว่างเอวที่เล็กและสะโพกที่ผายทำให้เกิดส่วนโค้งเว้าเหมือนนาฬิกาทรายซึ่งเป็นรูปร่างในอุดมคติที่หลายคนใฝ่ฝันในจิตวิทยาเชิงวิวัฒนาการอัตราส่วนเอวต่อสะโพกที่เหมาะสมประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด มักเกี่ยวข้องกับสุขภาพและความสามารถในการเจริญพันธุ์ ดังนั้นผู้ชายจึงถูกดึงดูดได้ง่ายเมื่อผู้หญิงตระหนักถึงข้อได้เปรียบนี้อย่างชัดเจน พวกเธอก็จะได้รับคำเชิญไปเดทมากขึ้นและความเสี่ยงที่จะหวั่นไหวนอกสมรสก็จะเพิ่มสูงขึ้นหากชีวิตครอบครัวกำลังเย็นชา ริมฝีปาก ริมฝีปากที่อวบอิ่มไม่เพียงแต่ให้ความรู้สึกอ่อนเยาว์แต่ยังเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเอสโตรเจนรอยยิ้มเบาๆหรือริมฝีปากที่เผยอเล ฮอก็สามารถส่งสารแห่งความใกล้ชิดทำให้คนตรงข้ามรู้สึกเหมือนว่าพวกเธอกำลังเชื้อเชิญให้มีการสนทนาที่เป็นส่วนตัวมากขึ้น ดวงตา ดวงตาที่สื่อความหมายคืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุดเมื่อผู้หญิงผสมผสานสายตาที่ลึกซึ้งเข้ากับองค์ประกอบทางร่างกายที่สะพรั่งอื่นๆเสน่ห์ของพวกเธอก็แทบจะต้านทานไม่ได้การนอกใจหลายครั้งเริ่มต้นจากสายตาเช่นนี้ไม่ต้องมีคำพูดแต่ก็เพียงพอที่จะส่งสารทางอารมณ์ถึงกันได้ สี่ เรื่องจริงเกี่ยวกับความเสี่ยงของการออกนอกลู่นอกทาง คุณพิมพ์ นามสมมติ อายุ สามสิบห้า ปีมีครอบครัวแล้ว และมีรูปร่างที่น่าดึงดูดเธอเคยเล่าว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะนอกใจ แต่หลังจากคลอดลูกสามีของเธอก็เริ่มเฉยเมยและไม่ค่อยชมเชยที่บริษัทมีเพื่อนร่วมงานชายรุ่นน้องคนหนึ่งคอยสังเกตเธออยู่เสมอชมว่าเธอแต่งตัวสวยและมีแววตาที่อ่อนโยนเวลายิ้มตอนแรกเป็นเพียงการทักทายตามปกติต่อมาก็เป็นมื้อกลางวันส่วนตัวแล้วก็กลายเป็นข้อความนอกเอ เวลางานเธอบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มต้นแต่ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเหมือนกับว่าเธอกำลังได้กลับไปสัมผัสความรู้สึกตอนที่เพิ่งมีความรักอีกครั้งและแล้วเส้นแบ่งก็ถูกทำลายลง เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ความสะพรั่งที่ทำให้ผู้หญิงทรยศแต่เป็นการผสมผสานระหว่างรูปลักษณ์ภายนอกช่องว่างทางอารมณ์และการปรากฏตัวของคนที่รู้จักอ่านใจพวกเธอในเวลาที่เหมาะสม ห้า บทเรียนสำหรับทั้งสองเพศ สำหรับผู้หญิงความสะพรั่งเป็นส่วนหนึ่งของความงามแต่ก็เป็นบททดสอบความมั่นคงในจิตใจเช่นกันจงภูมิใจในสิ่งที่คุณมีแต่ก็ต้องมีสติเพื่อไม่ให้ถูกดึงเข้าไปในวังวนของอารมณ์จากภายนอก สำหรับผู้ชายอย่าปล่อยให้ผู้หญิงของคุณต้องไปแสวงหาการยอมรับจากคนอื่นความเอาใจใส่คำชมและการกระทำเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันมีพลังในการรักษาชีวิตแต่งงานให้ยืนยาวได้มากกว่าของขวัญราคาแพงใดๆ หก บทสรุป ห้า ส่วนบนร่างกายที่สะพรั่งอาจเป็นจุด เด่นที่ทำให้ผู้หญิงมีเสน่ห์และน่าจดจำแต่เสน่ห์นั้นเองก็อาจนำพวกเธอไปสู่สถานการณ์ที่อันตรายได้หากขาดความเข้มแข็งทางจิตใจหรืออาศัยอยู่ในชีวิตแต่งงานที่เย็นชาในความเป็นจริงสิ่งที่ตัดสินไม่ได้อยู่ที่ร่างกายที่สวยงามแต่อยู่ที่สภาวะทางอารมณ์และความเอาใจใส่ที่พวกเธอได้รับจากคู่ชีวิตชีวิตแต่งงานที่ยั่งยืนไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรักในช่วงแรกเท่านั้นแต่ยังอยู่ที่การรักษาความเชื่อมโยงทางอารมณ์ด้วยผู้หญิงคนหนึ่งไม่ว่าจะสวยเพียงใดหากรู้สึกว่าตนเองได้รับความรักความเห็นคุณค่าและความปลอดภัยในอ้อมแขนของสา มีอยู่เสมอก็แทบจะไม่มีเหตุผลที่จะมองออกไปข้างนอก คำพูดแผ่วเบาเพียงคำเดียวก็ทำให้ผู้หญิงเปิดใจมอบให้ทุกสิ่ง ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพวิดีโอที่ท่านกำลังจะได้รับฟังนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตแต่งงานแต่เป็นความลับและมุมมืดที่น้อยคนจะกล้าพอที่จะเผชิญหน้าเกี่ยวกับจิตวิทยาของผู้หญิงและเอ เรื่องของการนอกใจนี่ไม่ใช่คำคาดเดาที่เลื่อนลอยแต่เป็นความจริงที่อาจทำให้คุณต้องกลับมาคิดทบทวนเกี่ยวกับความรักความเชื่อใจและแม้กระทั่งคู่ชีวิตที่อยู่เคียงข้างคุณ ผมเข้าใจดีว่าชีวิตแต่งงานไม่ได้หอมหวานเสมอไปและผู้หญิงก็ไม่ใช่คนที่เข้าใจง่ายเสมอไปเรื่องราวที่ผมจะแบ่งปันในวันนี้อาจทำให้คุณตกใจอาจทำให้คุณนิ่งเงียบแต่แน่นอนว่าจะทำให้คุณมองทุกสิ่งในมุมมองที่ต่างออกไปโปรดฟังเรื่องราวนี้ให้จบบันทึกไว้เพื่อไตร่ตรอง และหากคุณเห็นว่ามันมีคุณค่าโปรดส่งต่อให้กับคนที่คุณห่วงใยเพราะบางครั้งเพียงไม่กี่นาทีในวันนี้ก็อาจเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่งงานไปทั้งชีวิต หนึ่งพลังที่ซ่อนอยู่ของคำพูดที่อ่อนโยนต่อผู้หญิง ผู้หญิงเกิดมาพร้อมกับโครงสร้างทางอารมณ์ที่ละเอียดอ่อนพวกเธอไวต่อโทนเสียงน้ำเสียงและความรู้สึกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกคำพูดคำพูดที่อ่อนโยนอาจเปรียบเสมือนมือที่มองไม่เห็นซึ่งสัมผัสหัว ใจของพวกเธออย่างแผ่วเบาทิ้งเสียงสะท้อนที่ยาวนานกว่าการกระทำที่ยิ่งใหญ่เสียอีก วิทยาศาสตร์ทางจิตวิทยาชี้ให้เห็นว่าผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะประมวลผลข้อมูลทางอารมณ์ผ่านสมองส่วนลิมบิก limbic system ซึ่งเป็นบริเวณที่เชื่อมโยงกับความทรงจำและความรู้สึกสิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมคำพูดที่อ่อนโยนของใครบางคนถึงสามารถอยู่ในใจของพวกเธอได้นานหลายปี หรือแม้กระทั่งกลายเป็นแรงผลักดัน หรือการปลอบประโลมในยามที่อ่อนแอบางครั้งเพียงแค่ประโยคว่า คุณโอเคไหม
ผมอยู่ตรงนี้รับฟังคุณนะ ก็เพียงพอที่จะทำให้กำแพงป้องกันของพวกเธอพังทลายลงได้ สอง จิตวิทยาของความปรารถนาที่จะได้รับการรับฟังและยอมรับ หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงหลายคนแสวงหาความเข้าอกเข้าใจนอกชีวิตสมรส คือความรู้สึกที่ถูกทอดทิ้งทางอารมณ์ เมื่ออยู่ในบ้านการพูดคุยมีแต่เรื่องปากท้อง เรื่องเงินทอง ความรับผิดชอบ และหน้าที่ พวกเธอก็จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือนเครื่องจักรมากกว่าผู้หญิงที่ได้รับความรัก หากมีใครสักคน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือเพื่อนร่วมงาน แสดงความสนใจอย่างแท้จริง และยอมรับในคุณค่าที่พวกเธอมอบให้ สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นแหล่งความอบอุ่นทางอารมณ์ในทันที ผู้หญิงมักจะตอบสนองอย่างรุนแรงต่อคำชื่นชมที่เฉพาะเจาะจง เช่น คุณทำสิ่งนั้นได้ยอดเยี่ยมมาก ผมเห็นว่าคุณพยายามอย่างหนักมากกว่าคำชมที่เลื่อนลอย เมื่อความรู้สึกว่าได้รับการมองเห็นและเข้าใจปรากฏขึ้น พวกเธอก็จะต้องการแบ่งปันมากขึ้น เปิด
ใจมากขึ้นโดยธรรมชาติและบางครั้งการเปิดใจนั้นเองที่เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่เกินขอบเขต สาม คำพูดที่อ่อนโยนในห้วงเวลาที่อ่อนแอ ประตูที่เปิดสู่หัวใจ ผู้หญิงไม่ได้เข้มแข็งอยู่ตลอดเวลามีบางช่วงเวลาแม้เพียงไม่กี่นาทีที่พวกเธอรู้สึกเหนื่อยล้าสิ้นหวังหรือไร้ทิศทางอาจจะเป็นตอนที่ถูกสามีทำร้ายจิตใจโดยไม่ตั้งใจเมื่อความสัมพันธ์ในครอบครัวตึงเครียดหรือเมื่อตัวเองกำลังเผชิญกับวิกฤตส่วนตัวในช่วงเวลาเช่นนั้นคำพูดที่อ่อนโยนและถูกที่ถูกเวลาไม่เพียงแต่จะปลอบประโลมแต่ยังกระตุ้นความรู้สึกว่ามีคนอยู่เคียงข้าง ตัวอย่างเช่นเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งทะเลาะกับสามีหากได้รับข้อความว่าผมรู้ว่าวันนี้คุณต้องเจอแรงกดดันมามาก ถ้าอยากระบายผมพร้อมรับฟังนะสิ่งนั้นอาจทำให้เธอซาบซึ้งจนน้ำตาไหลและเมื่ออารมณ์อ่อนไหวเธอก็อาจจะยอมเปิดประตูหัวใจที่ปกติแล้วจะปิดล็อกไว้อย่างแน่นหนา สี่เหตุใดคำพูดที่อ่อนโย
นนจึงนำไปสู่การมอบให้ทั้งใจ เมื่อผู้หญิงรักหรือเชื่อใจใครสักคน พวกเธอมักจะมอบให้ทั้งตัวตน ทั้งอารมณ์และจิตวิญญาณ ความไว้วางใจคือกุญแจที่เปิดประตูนั้น คำพูดที่อ่อนโยนหากมาจากความจริงใจ และมาพร้อมกับทัศนคติที่ให้เกียรติ จะทำให้พวกเธอรู้สึกปลอดภัยจากความปลอดภัย พวกเธอจะเริ่มแบ่งปันมากขึ้น แม้กระทั่งเรื่องส่วนตัว ความเจ็บปวดที่น้อยคนจะรู้ ยิ่งแบ่งปันมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกผูกพันมากขึ้นเท่านั้น และจากนั้นก็จะก่อเกิดเป็นสายใยทางอารมณ์ที่แข็งแกร่ง นี่คือจุดอันตราย เพราะเมื่อมีความผูกพันทางอารมณ์แล้ว เส้นแบ่งระหว่างความสนิทสนมและความรู้สึกที่ลึกซึ้งจะเลือนลางอย่างมาก ห้า เมื่อคำพูดที่อ่อนโยนกลายเป็นเชื้อไฟในชีวิตสมรสที่เย็นชา ชีวิตแต่งงานที่ผ่านกาลเวลามานานอาจตกอยู่ในสภาวะเย็นชาได้ง่าย คำพูดหวานๆค่อยๆหายไป แทนที่ด้วยคำพูดห้วนๆหรือแม้กระทั่งคำสั่ง ในสถานการณ์เช่นนี้ หากมีผู้ชายอีกคนปรากฏตัวขึ้น
และใช้คำพูดที่อ่อนโยนและห่วงใยสำหรับผู้หญิงคนนั้นแล้วมันไม่ต่างอะไรกับกระแสน้ำเย็นฉ่ำกลางทะเลทรายที่แห้งแล้ง ความเป็นจริงชี้ให้เห็นว่าการนอกใจหลายกรณีไม่ได้เริ่มต้นจากแรงดึงดูดทางกายแต่เริ่มจากการพูดคุยปรับทุกข์ในแต่ละวันคำพูดที่อ่อนโยนและสม่ำเสมอเมื่อสะสมตามกาลเวลาจะค่อยๆเข้ามาแทนที่บทบาททางอารมณ์ของสามีในใจของภรรยาเมื่อถึงตอนนั้นหัวใจก็ได้เอนเอียงไปทางอื่นแล้วก่อนที่เจ้าตัวจะรู้เสียอีก หก สัญชาตญาณการตอบสนองของผู้หญิงเมื่อได้รับความอ่อนโยน ผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะตอบสนองต่อความอ่อนโยนด้วยความไว้วางใจเมื่อพวกเธอรู้สึกว่าได้รับการรับฟังและให้เกียรติพวกเธอก็จะต้องการตอบแทนด้วยการแบ่งปันมากขึ้นดูแลเอาใจใส่มากขึ้นและบางครั้งก็คือการมอบความรักให้นี่เป็นนกลไกทางจิตวิทยาตามธรรมชาติที่เกิดจากความต้องการความเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง ดังนั้นคำพูดที่อ่อนโยนจึงไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสาร แต่ยังเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่กระตุ้นการมอบให้ทั้งใจของผู้หญิงและเมื่อพวกเธอได้มอบให้แล้วก็มักจะไม่เก็บส่วนใดไว้สำหรับตัวเองเลย
เจ็ด บทเรียนสำหรับผู้ชายในชีวิตสมรส ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดที่สวยหรู ไม่จำเป็นต้องมีคำสัญญาที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่ผู้หญิงต้องการได้ยินคือคำพูดที่เรียบง่าย แต่จริงใจในทุกๆวัน วันนี้คุณเหนื่อยหน่อยนะ ขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ ประโยคที่ดูเหมือนเล็กน้อยเหล่านี้สามารถช่วยให้ชีวิตแต่งงาน มั่นคงได้มากกว่าของขวัญทางวัตถุใดๆ สามีที่ฉลาดจะไม่ปล่อยให้เกิดช่องว่างทางอารมณ์ขึ้น เพราะพวกเขาเข้าใจดีว่าเมื่อช่องว่างนั้นมีอยู่ใครบางคนข้างนอกนั้นเพียงแค่ใช้คำพูดที่อ่อนโยนก็สามารถก้าวเข้ามาได้ จงเป็นผู้ชายที่รู้จักใช้คำพูดเพื่อปลอบประโลมให้กำลังใจและรักษาความสัมพันธ์ แทนที่จะปล่อยให้คนอื่นมาทำหน้าที่นั้นแทนคุณแปด คำพูดที่อ่อนโยน พลังที่ยิ่งใหญ่ คำพูดที่อ่อนโยนสามารถเปิดโลกทั้งใบทางอารมณ์ในใจของผู้หญิงได้ มันสามารถเปลี่ยนคนแปลกหน้าให้กลายเป็นเพื่อนสนิท เปลี่ยนคนรู้จักให้กลายเป็นที่พักพิงทางใจ และยังสาม
ห้ารถกอบกู้หรือทำลายชีวิตแต่งงานได้ด้วยสำหรับผู้หญิงคำพูดไม่ใช่แค่เสียงแต่เป็นสารแห่งความห่วงใยความเห็นคุณค่าและความรักหากรู้จักใช้ให้ถูกที่ถูกเวลามันจะกลายเป็นสายใยที่ผูกพันอย่างแน่นหนาแต่หากปล่อยให้คนอื่นใช้คำพูดนั้นในขณะที่คุณหลงลืมไป ผลที่ตามมาอาจคือการสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดไป จงจำไว้ว่าความรักไม่ได้อยู่แค่ในการกระทำแต่ยังต้องได้รับการหล่อเลี้ยงทุกวันด้วยคำพูดเพราะบางครั้งเพียงแค่คำพูดที่อ่อนโยนในวันนี้ก็เพียงพอที่จะรั้งหัวใจดวงหนึ่งไว้หรือปล่อยให้มันจากไปตลอดกาล เมื่อเจอผู้ชายที่ทำให้ใจสั่นผู้หญิงจะเผยไตออกมาที่ส่วนนี้ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพวิดีโอที่ท่านกำลังจะได้รับฟังนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตแต่งงานแต่เป็นความลับและมุมมืดที่น้อยคนจะกล้าพอที่จะเผชิญหน้าเกี่ยวกับจิตวิทยาของผู้หญิงและเรื่องของการนอกใจนี่ไม่ใช่คำคาดเดาที่เลื่อนลอยแต่เป็นความจริงที น่าอาจทำให้คุณต้องกลับมาคิดทบทวนเกี่ยวกับความรักความเชื่อใจและแม้กระทั่งคู่ชีวิตที่อยู่เคียงข้างคุณ ผมเข้าใจดีว่าชีวิตแต่งงานไม่ได้หอมหวานเสมอไปและผู้หญิงก็ไม่ใช่คนที่เข้าใจง่ายเสมอไปเรื่องราวที่ผมจะแบ่งปันในวันนี้อาจทำให้คุณตกใจอาจทำให้คุณนิ่งเงียบแต่แน่นอนว่าจะทำให้คุณมองทุกสิ่งในมุมมองที่ต่างออกไปโปรดฟังเรื่องราวนี้ให้จบบันทึกไว้เพื่อไตร่ตรอง และหากคุณเห็นว่ามันมีคุณค่าโปรดส่งต่อให้กับคนที่คุณห่วงใยเพราะบางครั้งเพียงไม่กี่นาทีในวันนี้ก็อาจเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่งงานไปทั้งชีวิต หนึ่งที่มาของความรู้สึกหวั่นไหว ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ผู้หญิงจะหวั่นไหวกับผู้ชายคนหนึ่งความรู้สึกนั้นมักจะมาจากการผสมผสานระหว่างปัจจัยทางสายตาและอารมณ์ผู้ชายที่มีรูปลักษณ์น่ามองท่าทางมั่นใจสายตาลึกซึ้งและน้ำเสียงอบอุ่นสามารถทำให้หัวใจของผู้หญิงเต้นผิดจังหวะได้ง่ายแต่ นั่นเป็นเพียงเปลือกนอก สิ่งที่ทำให้พวกเธอหวั่นไหวอย่างแท้จริงกลับอยู่ที่ความลึกซึ้งทางอารมณ์ความเอาใจใส่ที่ถูกที่ถูกเวลาคำพูดที่สัมผัสถึงจิตวิญญาณหรือความเข้ากันได้ทางความคิดสำหรับผู้หญิงที่อยู่ในชีวิตแต่งงานที่ขาดการรับฟังขาดความรู้สึกใหม่ๆช่วงเวลาเช่นนั้นอาจเปรียบเสมือนสายลมเย็นที่พัดผ่านทะเลทรายที่แห้งแล้ง สอง กลไกทางจิตวิทยาเมื่อเกิดความหวั่นไหว เมื่อพบผู้ชายที่ทำให้ใจสั่นสมองของผู้หญิงจะหลั่งสารโดพามีนและออกซิโทซินออกมาทันทีสารเคมีเหล่านี้สร้างความรู้สึกเบิกบานใจและผูกพันซึ่งทำให้พวกเธอรู้สึกมีความสุขมีพลังงานหรือแม้กระทั่งมีชีวิตชีวาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนี่เป็นปฏิกิริยาทางชีววิทยาตามธรรมชาติแต่มันกลับทำให้พวกเธอตกอยู่ในวังวนของการคิดถึงคนคนนั้นมากขึ้นข้อความเดียวคำถามที่แสดงความห่วงใยหรือเพียงรอยยิ้มเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเธอนึกถึงได้หลายครั้งในหนึ่งวัน สาม ภาษากายที่ที่อารมณ์ถูกเปิดเผย
มากที่สุด ภาษากายของผู้หญิงเป็นกระจกสะท้อนที่ชัดเจนเมื่อพวกเธอหวั่นไหว นอกจากสายตาซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถูกจับได้ง่ายที่สุดแล้ว ยังมีสัญญาณอื่นๆอีก เช่น ริมฝีปากที่โค้งขึ้นเล็กน้อย เมื่อฟังอีกฝ่ายพูด มือที่สัมผัสคอหรือเส้น ผมเมื่อรู้สึกประหม่า หรือร่างกายที่เอนไปทางผู้ชายคนนั้นเล็กน้อยเมื่อยืนหรือนั่งตรงข้ามกัน การกระทำเหล่านี้มักเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว แต่กลับเป็นความจริงอย่างยิ่ง ผู้ชายที่ช่างสังเกตเพียงแค่มองไม่กี่นาทีก็สามารถรับรู้ถึงความแตกต่างนี้ได้ สี่ น้ำเสียงและจังหวะการหายใจ การเปลี่ยนแปลงที่ยากจะปิดบังเมื่อหัวใจของผู้หญิงเต้นเร็วกว่าปกติ จังหวะการหายใจและน้ำเสียงของพวกเธอก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน เสียงมักจะเบาลงบางครั้งเจือด้วยความสั่นเครือเล็กน้อยที่แม้แต่เจ้าตัวเองก็ไม่รู้ตัว พวกเธอจะหัวเราะมากขึ้น บางครั้งก็เป็นเสียงหัวเราะที่ไม่มีเหตุผลชัดเจนณระหว่างการสนทนา พวกเธออาจจะสูดหายใจเข้าลึกๆ
โดยไม่รู้ตัวเหมือนเพื่อควบคุมจังหวะหัวใจและเรียกสติกลับคืนมานั่นเป็นสัญญาณที่ละเอียดอ่อนแต่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน ห้า ความวอกแวกในใจ หนึ่งในผลที่ตามมาของการเจอคนที่ทำให้ใจสั่นคือการหลุดลอยจากความเป็นจริงผู้หญิงอาจจะเริ่มเปรียบเทียบผู้ชายคนนั้นกับสามีของตนเองบางครั้งก็เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกบางครั้งก็เรื่องความเอาใจใส่พวกเธอนึกถึงช่วงเวลาที่ได้พบกันและยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวในการทำงานหรือชีวิตประจำวันเพียงแค่เพลงหนึ่งเพลงกลิ่นน้ำหอมหรือสถานการณ์ที่คล้ายกับตอนที่เจอคนคนนั้นก็อาจทำให้จิตใจของพวกเธอล่องลอยไปได้หลายนาทีนี่เป็นช่วงเวลาที่อันตรายหากปล่อยให้ยืดเยื้อเพราะมันจะบ่อนทำลายความผูกพันในชีวิตสมรส หก การต่อสู้ระหว่างศีลธรรมและอารมณ์ ผู้หญิงส่วนใหญ่ตระหนักดีถึงขอบเขตของตนเองพวกเธอรู้ว่าความรู้สึกนี้หากเกินเลยไปจะทิ้งผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงไว้โดยเฉพาะเมื่อมีครอบ รัวแล้วแต่อารมณ์กลับเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ทั้งหมดด้านหนึ่งคือเหตุผลที่คอยย้ำเตือนถึงความรับผิดชอบลูกและคำสาบานในวันแต่งงานอีกด้านหนึ่งคือความรู้สึกใหม่ที่ทำให้พวกเธอเหมือนได้กลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้งการต่อสู้ภายในนี้บางครั้งกินเวลาหลายวันหลายเดือนทำให้สภาพอารมณ์ของพวกเธอแปรปรวนเดี๋ยวห่างเหินเดี๋ยวใกล้ชิดกับสามีอย่างผิดปกติ เจ็ด ตำแหน่งที่ขาย ความรู้สึก ดวงตา ดวงตาของผู้หญิงเมื่อหวั่นไหวไม่เหมือนกับสายตาใดๆ มันเป็นสายตาที่มีทั้งความอยากรู้อยากอยากเห็นความอบอุ่น และเจือด้วยความเขินอายเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้ชายคนนั้นสายตาของพวกเธอมักจะหยุดมองนานขึ้น หรือแม้พยายามจะหลบสายตา แต่เมื่อบังเอิญสบตากันก็ยังคงมีประกายที่แตกต่างออกไปคนที่ช่างสังเกตจะเห็นว่าสายตานั้นไม่ได้แค่มองแต่เหมือนกำลังส่งสารเงียบๆออกไปด้วยเหตุนี้ดวงตาจึงถือเป็นตำแหน่งที่เปิดเผยความลับของหัวใจได้ง่ายที่สุด แปด การ
เปลี่ยนแปลงภายนอกและพฤติกรรมทางอ้อม สิ่งที่น้อยคนจะสังเกตเห็นคือเมื่อผู้หญิงหวั่นไหว พวกเธอมักจะดูแลรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเองมากขึ้น แม้ว่าเจ้าตัวจะยังไม่รู้เหตุผลที่ชัดเจนก็ตาม พวกเธออาจจะเปลี่ยนทรงผม เลือกเสื้อผ้าที่ทำให้ตัวเองมั่นใจขึ้น ใช้น้ำหอมกลิ่นใหม่ หรือใช้เวลาหน้ากระจกนานขึ้นกว่าปกติ ในการปฏิสัมพันธ์ พวกเธอจะหาเหตุผลที่จะปรากฏตัวในที่ที่มีผู้ชายคนนั้นอยู่แม้จะเป็นเพียงการพบกัน โดยบังเอิญก็ตาม นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางอ้อม แต่หากนำมาประกอบกัน มันจะสร้างภาพที่ชัดเจนของความรู้สึกภายในก้าวความเสี่ยงและผลกระทบระยะยาว ความรู้สึกใจสั่นในตอนแรกอาจเป็นเพียงความหวั่นไหวชั่ววูบ แต่หากได้รับการหล่อเลี้ยงด้วย การปฏิสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องมันอาจนำไปสู่ความผูกพันทางอารมณ์นอกสมรสได้ สิ่งนี้อันตรายเป็นพิเศษเมื่อผู้หญิงกำลังอยู่ในช่วงชีวิตแต่งงานที่เย็นชาขาดความเอาใจใส่ หรือรู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง ความสัมพันธ์ใหม่อาจกลายเป็นเหมือนห่วงชูชีพทางจิตวิญญาณ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเหมือนมีดที่ตัดสายใย ครอบครัวให้ขาดสะบั้นสิบวิธีการรับรู้และรับมืออย่างชาญฉลาดสำหรับสามีที่ช่างสังเกต การสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ เหล่านี้ได้เร็วจะช่วยให้คุณมีโอกาสแก้ไขสถานการณ์ได้ทันท่วงที แทนที่จะกล่าวโทษหรือซักไซ้ลองหันกลับมาดูแลความสัมพันธ์ของคุณให้ดีขึ้น เพิ่มความเอาใจใส่คำชม และความใกล้ชิด เพราะบ่อยครั้งที่ความหวั่นไหวจากภายนอกเป็นเพียงอาการสะท้อนของช่องว่าง ภายในครอบครัว การเติมเต็มช่องว่างนั้นคือ วิธีที่ดีที่สุดในการปกป้องชีวิตแต่งงานของคุณ